สวัสดีค่ะ น้ำเองนะคะ จากช่องสายธารคนนอกหรือเพจรีวิวบางอย่าง วันนี้ น้ำแต่งหน้ามาแล้วนะคะ แต่มันดูเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างใช่ไหมเออ มันขาดคิ้วนะ เพราะวันนี้นะยังไม่ได้แต่งคิ้วมาเลยนะคะ วันนี้น่าจะมาทำคลิปเขียนคิ้วแบบสายธารสไตล์นะคะ ดูกันว่าคิ้วแบบสายธารสไตล์เนี่ยทำยังไงนะคะ เพราะมีคนถามมาเยอะว่าคิ้วทำยังไงคิ้วสวยใช้อะไรเขียนอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้นะก็จะมาเล่าให้หมดทุกเม็ดเลยนะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะ โอเค ใครอยากรู้แล้วไปดูกันเลย ฟิง จะขอเริ่มตั้งแต่เรื่องทรงคิ้วเลยนะคะ เพราะบางคนที่น้ำเห็นที่เขียนคิ้วได้ไม่ค่อยสวยเนี่ย ก็เพราะว่าทรงคิ้วยังไม่ดีพอนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าต้องเริ่มตรงไหนจบตรงไหนนะคะ ฉะนั้นจะมาบอกไกด์นะว่าต้องทำยังไงบ้างนะ หัวคิ้วนะคะ ควรจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะ เราวัดจากข้างๆสันจมูกเราตรงนี้นะ ยาวขึ้นไปจนถึงตรงนี้นะ เราก็ทำ mark ไว้ เราอาจจะใช้สอนเขียนคิ้วนี้ก็ได้นะคะ คือนี่แล้วก็ mark ไว้ตรงนี้ อันนี้คือเริ่มต้นหัวคิ้วนะ แล้วก็หางคิ้วล่ะ ต้องอยู่ถึงตรงไหนใช่ไหม หางคิ้วเราก็วัดตรงนี้ จากหางตานะคะ อยู่ที่คิ้วเราตรงนี้ อ่า ฟึบ แล้วก็ตรงโหนกคิ้วตรงนี้ปกติน้ำจะใช้โหนกคิ้วธรรมชาตินะ ใช้ฝุ่นก่อนแล้วก็ค่อยดินสอแล้วก็ค่อยมาสคาร่านะ โอเค ก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนคิ้วเนี่ยให้เราใช้แปรงที่มันเป็นลักษณะอย่างนี้ หรือสิ่งที่มันติดมากับรองดินสอเขียนคิ้วก็ได้นะคะ ปัดให้ฝุ่นหรือแป้งที่ติดกับคิ้วเนี่ยออกไปก่อนนะ มันก็จะปัดปัด เพราะเวลาเราแต่งหน้าทารองพื้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีแป้งติด ก็ปัดไปก่อน ปัดแค่เอาฝุ่นออกเฉยๆนะคะ อ่า โอเค เสร็จแล้วเนี่ยนะ ถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะแนะนำให้ใช้แบบฝุ่นก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Kate Designing Eyebrows นะ สี อี เอ็กซ์ สี่ นะคะ ลักษณะข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะ เวลาเราเขียนคิ้วเนี่ยนะคะ เราควรจะให้ห่าง หางคิ้วเนี่ยเข้มที่สุด ตรงกลางก็ไล่เข้ามา แล้วก็ตรงหัวคิ้วเนี่ยเขียนแบบฟุ้งๆนะคะ อืม ให้อ่อนที่สุดนะ อืม เพราะฉะนั้นที่เขียนคิ้วอันนี้มันจะค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ นางก็จะใช้สีเข้มสุดก่อนนะ ก็จกออกมา จะทำคิ้วข้างนี้ให้ดูนะ มันก็จะเขียนไปตามนี้เลย ตรงทรงหางคิ้วอย่างนี้นะคะ อ่า เราจะได้หางคิ้วมา อันนี้คือคิ้วที่น้ำกันไว้แล้วนะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจในฝีมือการกันคิ้วของตัวเองเนี่ย ก็ให้ไปตามร้าน professional ก็ได้นะคะ เขามีรับทำคิ้วเยอะเลย แต่ว่าช่วงนี้โควิดอาจจะยังไปไม่ได้ แต่ว่าสมมติถ้าผ่านช่วงนี้ไปแล้วก็สามารถไปได้นะคะ ต่อมาตรงกลางคิ้วนะก็จะใช้สีสองสีนี้ ผสมกันนะ ก็ไล่มาเลย อ่า ยังผสมสีกันเหมือนเดิมนะ ใกล้ๆกับส่วนที่เรา mark ไว้เห็นไหม ตรงที่ mark ไว้นี่คือตรงที่คิ้วจะต้องแบบเลือนหายไปนะ ไม่ใช่ว่าเข้มมาถึงตรงนี้นะ มันก็จะกลายเป็นคิ้วชินจังเกินนะ เออ พอน้ำได้ส่วนประมาณนี้แล้วใช่ไหม ก็จะเหลือไว้หน่อยหนึ่ง แล้วนางก็จะใช้แค่สีตรงกลางอย่างเดียวนะคะ สีกลางอย่างเดียว ไล่มา จนถึงขีดที่กำหนดไว้นะ อย่างนี้ ทำไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็ชินเอง <laughs> เหมือนคิ้วแบบเครื่องหมายลบแล้วตลกเลยนะ โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ที่จริง ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แบบไม่ต้องให้มันเหลี่ยมขนาดนี้ก็ได้นะ พอได้ประมาณนี้แล้วปุ๊บนะ นางก็จะใช้สีอ่อนตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแปรงพุ่มที่เขาให้มานะคะ เพื่อเบลนตรงนี้นะ นี่เลย ปัดนี้แล้วก็ไล่มาที่สันดั้งนะคะ เป็นการไล่ดั้งแบบอ่อนๆไปในตัวนะ ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน อ่ะ ก็ได้หัวคิ้วฟุ้งมาแล้ว ปุ๊บ อ่า เป็นไง ดีนะ แต่ว่ายังไงอะคะ มันแบบว่าหางคิ้วมันยังไม่คมเนาะ เราต้องเติมหางคิ้วด้วยนะ หางคิ้วเนี่ยนะจะใช้เป็นตัวดินสอนะคะ ดินสออันนี้นะเป็น Etude House นะคะ Drawing Eyebrows นะ จะเป็นสีเบอร์สามนะคะ ใครจะใช้สีอื่นก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำว่าให้เป็นสีแบบไม่ต้องเข้มมากนะคะ เอาเป็นสีออกน้ำตาลให้เข้ากับคิ้วนะ มาเนาะ แล้วก็จะเขียนไปเน้นที่หางคิ้วนะ อ่ะ นี่ดูก่อนที่ยังไม่ได้ทำนะ มันยังจะฟุ้งๆอยู่ใช่ไหม มันก็จะใช้ตัวนี้นะ เขียนตรงแถวๆนี้ แต่น้ำไม่ได้เขียนหนักมากนะ แค่ให้มันแบบคมขึ้นนิดเดียว ก็ทำหางคิ้วแหลมออกมา ไงประมาณนี้ แล้วก็อาจจะเก็บพวกท้องคิ้วแล้วก็ขอบคิ้วด้านบนนิดนึงนะคะ ตรงที่มันแหว่งแหว่งหายไป อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นว่าครั้งนี้จะเริ่มคมครั้งนี้ละ ถ้ามันเลอะออกมาอย่างนี้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลัง แล้วก็ใช้ตัวแปรงนี้นะคะ ปัดปัดปัด อ่า อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลย น้องจะต้องใช้มาสคาร่าคิ้วต่อนะคะ มาสคาร่าคิ้วจริงๆเป็นของอะไรก็ได้นะ ก่อนหน้านี้น้องก็เคยใช้ทั้งของ Etude ของ Maybelline หรืออะไรก็แต่ แต่ตอนเนี้ยปัจจุบันน้ำใช้ของ IN2IT นะคะ เป็นสี Deep Brown นะ เราใช้มาสคาร่าคิ้วเนี่ยก็อย่าให้มันเยอะเกินนะ เยอะเกินเดี๋ยวมันเลอะนะคะ มันก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วเนี่ยปัดตรงกลางก่อนนิดนึงนะ เพื่อให้มันไม่เยิ้มเกินเนาะ ปัดตรงกลางก่อนนี้ แล้วก็ไปที่หางคิ้ว แล้วที่เหลือเนี่ยค่อยมาที่ที่หัวคิ้วนะ ช่วงนี้เขาคิดฮิตคิ้วตั้งใช่ปะ เราก็แค่ ก็ทำให้มันตั้งขึ้นหน่อยอย่างนี้ ปัดขึ้นนะคะ โอเค ตอนนี้ก็จะได้สีอายแชโดว์มาแล้วนะคะ แล้วก็ทรงคิ้วก็เรียบร้อยนะ ขนคิ้วตั้งละนะคะ ทุกอย่างโอเคนะ ถ้าใครไม่มั่นใจก็อาจจะใช้ cotton bud ที่ใช้เมื่อกี้แหละ เก็บขอบอีกทีนึงนะ แล้วก็น้ำจะเก็บคิ้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ด้วยแป้งผสมรองพื้นนะ กับแปรงอะไรก็ได้ ก็จะเอาแป้งผสมรองพื้นมานะ มาทาตรงเนี่ย ใต้ใต้โหนกคิ้วนะ รอบๆเลย บางคนเขาจะใช้ไฮไลท์เนาะ แต่ว่าน้ำจะใช้แป้งผสมรองพื้นนะ หรือบางคนเขาอาจจะใช้คอนซีลเลอร์นะ ก็ใช้แค่แป้งนี่แหละ อ่า ตัดแล้วมันก็คิ้วจะเด่นขึ้นอีกนะคะ ก็เคลียร์คลีนให้เรียบร้อยนะ เท่านี้ก็จะได้ละเรียบร้อย แต่คราวนี้พอใครที่อาจจะยังไม่ได้ถอนขนคิ้วหรือยังไม่ได้กันคิ้วเนี่ย นางก็จะแนะนำว่าให้เขียนคิ้วให้เสร็จก่อนใช่ไหม ให้ได้รูปทรงก่อนเสร็จปุ๊บค่อยถอนขน อย่างวันนี้นางก็จะมีขนเล็กๆน้อยๆตรงนี้เดี๋ยวนางก็จะถอนให้ดูเลยแล้วกันเนาะ นางก็ถอนปกตินะ นางใช้การถอนมาตลอดเลย ไม่ค่อยได้ใช้แบบ เจ็บนิดนึงนะ ไม่เคยใช้มีดกันอะไรอย่างนี้เลยนะ ใช้เป็นการถอนขนคิ้วมาตลอดนะคะ แรกๆมันก็จะเจ็บมากหน่อย พอหลังๆมันก็จะชินนะ เพราะว่าตอนแรกๆอ่ะเราต้องถอนเยอะใช่ป่ะ ถอนหลายเส้น แต่พอหลังพอเนี่ย พอมันทำนานๆแล้วก็ค่อยถอนเอาวันละ วันละไม่กี่เส้นมันก็ไม่ค่อยเจ็บมากเท่าไหร่ มันก็จะถอนทั้งใต้โหนกตรงนี้นะคะ แล้วก็ทั้งข้างบนตรงนี้ด้วยที่มันเลยขึ้นมานะ ทั้งหมดเลย ทั้งกรอบเลยนะคะ นะคะ ผลิตภัณฑ์หลักที่ใช้ในการทำคิ้วก็คือสามตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมนะ สามสหายนะ แล้วก็จะมีตัวที่ใช้เก็บคิ้วคือจะเป็นแป้งผสมรองพื้นนิดนึงนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นคิ้วที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เป็นไง ได้อยู่เนาะ มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการเขียนคิ้วแบบสายธารสไตล์ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเอาทั้งเทคนิคแล้วก็อุปกรณ์ที่น้ำใช้เนี่ยไปปรับใช้กับคิ้วของตัวเองได้นะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้น้ำด้วยนะคะ